กลับมาพบกับ Ingenious Channel อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งานเปิดบ้านและบรรยากาศอย่างนี้ทุกคนดูออกไหมครับที่ไหนอ่า แน่นอนเราอยู่ที่ร้านตัดผมครับ แล้วสมาชิกของเราหนึ่งท่านคนนั้นก็คืออาร์มตัดเพลินครับ เดี๋ยวไปตามตัวก่อนดีกว่าว่าอยู่ตรงไหน แน่นอนครับบรรยากาศที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้คือบรรยากาศการเปิดบ้านครับนี่แต่ถ้าเราอยากรู้จักเขาจริงๆ เดี๋ยวต้องไปตามตัวครับ ตามมาครับ ต้องบอกว่าร้านตกแต่งมาอย่างน่ารักมากครับอ้าวเจอตัวแล้วครับทุกคนพี่อาร์มสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับนายว่านสวัสดีครับ
เอ้ bye bye ทุกคนก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
วันตอนนี้เราอยู่ที่ร้านตัดเพลินสาขาอินทาวน์นะครับ ทางเข้าโกโฮเซลครับผม
ตัดเพลินมีกี่สาขาครับเล่าให้เราฟังดีกว่า
ตัดเพลินนะทั้งหมดจริงๆมีมีห้าสาขา
ครับ
มี barber ครับสองสาขา
ที่ไหนอยู่ที่ไหนสองที่นี้
อ่ะสองที่ก็คือที่ สันปะตองหนึ่งที่มีที่แม่เหียนะครับผมที่ดอนปินเนาะหนึ่งที่แล้วก็อีกสามอีกสามที่จะเป็นซาลอน
ครับ ครับ ครับ
ตัดทั้งผมชายผมหญิง สาขาซาลอนสาขาที่หนึ่งจะอยู่ที่หางดงใกล้ตลาดหางดง
ครับ
สาขาที่สองก็จะอยู่ที่ตลาดแม่เหียโครงการมะลิเพลส แล้วก็สาขาที่สามก็คือที่นี่ครับสาขาอินทาวน์นั่นเองครับผมทางเข้าโกโฮเซลครับ
อ่า editor ของเราใส่ map แทบไม่ทันเลยครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมี map ไงเดี๋ยวเราแปะไว้ที่คอมเมนต์อีกทีหนึ่งถามดีกว่าครับว่าตัดเพลินของเราเนี่ยมีจุดเด่นยังไงครับ
ครับครับ ครับ ถ้าพูดถึงตัดเพลินชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นเรื่องของงานตัดผมนะครับผมก็เราเด่นในเรื่องของการตัดผมชายตัดผมหญิง แล้วก็การันตีด้วยถ้วยรางวัลนั่นเอง อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งนะที่มาไว้สาขานี้แต่อีกส่วนหนึ่งอ่ะอยู่ที่สาขาป๊อปปูล่าที่ตลาดสดแม่เหีย
อ่า ครับ
ครับผมตรงนั้นจะเป็นคลังของถ้วยรางวัล
ทุกรางวัลบ้างขิงบ้างนะครับดูเองนะครับมีของเล่นลูกบ้างนะครับผม
<laughs>
น้ำว่านชอบเห็นอาร์มแบบว่าไปบรรยายไปแบบโผล่ที่ต่างประเทศบ้างไปดูนี่นั่นมาอันนี้คือทำอะไรครับ
ครับ อันเนี้ยของผมอ่ะเป็น educator เป็นผู้ให้ความรู้นะฮะ
Educator ให้ความรู้อะไรเงี้ย
สอนเกี่ยวกับเทคนิคการตัดผมทรงผมแบบใหม่ๆ
อ่า
เทคนิคใหม่ๆ แบบนี้ครับที่เทรนที่กำลังมาตอนนี้ก็เราก็จะไปสอนแต่ละพื้นที่โรงเรียนนะฮะหรือว่าเป็นสถานร้านเสริมสวยแล้วก็สอนเกี่ยวกับช่างที่อยากจะเพิ่มเติมเทคนิคเพิ่มเติมนั่นเองครับผม
ครับ โหการันตีด้วยรางวัลฝีมือแล้วเนี่ยยังการันตีด้วยความรู้เพราะว่าเป็นวิทยากรที่ไปให้ความรู้ทุกคนเองเลย
ใช่ครับ
อีกหนึ่งอย่างที่อันนี้ส่วนตัวเราชอบมากอาร์มตัดเพลินนะทุกคนเขาจะมีช่วงเวลาที่บางทีอะไปตัดผมฟรีเออนี่คือโครงการอะไรน่ารักดี
ครับ อ๋ออันเนี้ยมันจะเป็นตรงที่ว่าผมอะรับสอน
ครับ
อ่านักเรียนน่ะบางส่วนที่มาเรียนตัดผมเพิ่มเติมแล้วก็เวลามีนักเรียนเนี่ยอ่านักเรียนน่ะเริ่มเป็นแล้วอะเราก็จะ
ครับ ก็ต้องไปลอง
ไปลองหัวจริงๆแล้วก็มีบริษัทที่ไหนติดต่อมาหรือว่ามีองค์กรไหนที่อยากจะให้ไปตัดแล้วก็
อ่า
จะพาทีมนักเรียนนะครับ ทีมช่างนักเรียนอะไปตัดให้ถึงที่เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
คือเขาก็ได้ได้ลองความรู้ด้วย
ครับ
เด็กๆที่มารับก็ได้ตัดผมฟรีด้วย
ใช่
อ่าเป็น
ต้องต้องบอกไว้ก่อนว่านักเรียนที่จะไปตัดออกหน่วยนะครับ ต้องผ่านการ train เรียบร้อยแล้วนะครับว่า
อืม
โอเคผ่านแล้วคุณสามารถตัดผมได้แล้ว
ครับ
ถึงจะไปตัดออกหน่วยได้เลย
โอเคครับอ่ะรู้จักกับอาร์มตัดเพลินแล้วก็ร้านตัดเพลินทั้งห้าสาขาประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาพูดคุยกันเรื่อง
ครับ
แอล ซี ดี ดีกว่าว่ามีแอล ซีดี
ครับ
อะไรที่น่าสนใจที่ช่วงนี้อยากจะนำเสนอบ้าง
ได้ยินดีครับผม
เจอกันเบรกหน้าครับ พี่อาร์มครับเบรกนี้มาคุยเรื่อง แอล ซี ดี ดีกว่า แอล ซี ดี วันนี้คืออะไรครับ
ก็ แอล ซี ดี หลักๆของผมในวันนี้ก็จะเป็นการทำ color bar นั่นเองครับ เป็นการเพิ่มประกายสีผมนะ แล้วก็นางแบบที่อยู่ตรงนี้นะครับพี่เคนะครับ เป็นผู้รู้นะรอบรู้เกี่ยวกับการวางแผนการเงินนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวให้ความรู้ก่อนครับ Color Bar คืออะไรครับผม
Color bar ก็คือการเพิ่มประกายสีนะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่มีสีผมเริ่มสีหลุดไปแล้วเป็นสีทอง สีน้ำตาลพวกนี้ครับสามารถเข้ามาทำ color bar เป็นการเพิ่มประกายสีให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ใช้เวลาไม่นานประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เปลี่ยนสีผมได้ละ
มีคำถามครับแล้วอย่างนี้คนที่มีผมขาวเยอะๆทำได้ไหม
สำหรับคนผมขาวผมไม่แนะนำครับผมเพราะว่าตรงเนี้ยมันเอาไว้สำหรับคนที่ทำสีบ่อยๆอยู่แล้วครับแนะนำให้เป็นประเภทของการเพิ่มประกายสีแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่มีผมหงอกเยอะๆครับเราก็ไปทำสีแบบจริงจังไปเลย
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ที่ได้กันดีกว่าครับเดี๋ยวให้อาร์มลองดูสิครับว่าผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงครับเล่าให้พวกเราฟังที
ก็คือผมลูกค้าคนนี้นะครับก่อนหน้านี้ครับพื้นผมของลูกค้าครับเป็นผมสีที่สีที่หลุดออกไปแล้วเฟดออกไปแล้วครับมีความประกายเป็นสีทองค่อนข้างเยอะนะครับผมหลังจากที่เราทำ color bar นะครับใช้เวลาประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเราเป่าแห้งแล้วก็ไดร์นะครับผลที่ได้ก็คือสีผมดูสุขภาพดีขึ้นนะครับเม็ดสีอิ่มตัวและผมอ่ะที่หลักๆก็คือสำคัญเลยก็คือสีเส้นผมครับเสียน้อยมากๆนะครับถือว่า แทบจะไม่เสียเลย
คำถามสำคัญเลยครับแล้วอย่าง Color Bar นี่แพงไหมครับ
ราคาไม่แพงครับผมอย่าง color bar นะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม
ขึ้นอยู่กับอะไรครับราคาตรงนี้
ราคาขึ้นอยู่กับความสั้นความยาวความหนาความบางของเส้นผมลูกค้าครับ
นึกโอ้นึกว่าอยู่กับความสวยสวยมากจ่ายน้อยไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเพราะว่าลูกค้าบางคนอ่ะผมยาวอ่ะเราต้องใช้วัตถุดิบที่เยอะขึ้นนะคนที่ผมน้อยก็ใช้วัตถุดิบน้อยลงแค่นั้นเองครับ
ขออนุญาตถามคนที่ใช้บริการดีกว่าว่าหลังจากใช้บริการเสร็จเป็นยังไงไหมครับ
ตอบโจทย์มาก ๆ เลยค่ะ จากคนที่เคยทำสีผม แต่ว่าเริ่มรักษาสุขภาพผมก็คือไม่อยากทำสีผมต่อ แต่ทีนี้เวลาผมมันมันทำสีผมเสร็จแล้วเวลาปล่อยทิ้งไว้มันก็จะเลื่อนเลื่อนไหลลงมาเงี้ยค่ะ แต่ไม่อยากทำสีผม พอดีมาเจอกับน้องอาร์มให้คำปรึกษาในเรื่องของการทำ color bar ก็คิดว่าตอบโจทย์ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ทำให้ผมเราไม่เสียด้วยค่ะ
โอเคครับอ่ะเราได้ดูการรับบริการของฝั่งผู้หญิงไปแล้วตัดเพลินก็ยังรองรับผู้ชายเดี๋ยวเบรกหน้านว่านมาลองใช้บริการอ่ะลองแบบสระผมดูเบาๆเนาะจะดูว่าการรับบริการที่นี่เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าครับผม เมื่อกี้ดูบริการของสาวๆไปละ
ใช่ครับผม
ตัดเพลินมีบริการสำหรับผู้ชายไหม
มีครับผมก็ตัดเพลินก็มีบริการตัดผมชาย
อ่า ตัดผมครับ
ยืดผมวอลลุ่มชาย
มีผมวอลลุ่มชาย
ตัดผมวอลลุ่มชาย
โอ้ยอันนี้แน่นอน
ทำสีปิดผมขาวผมชาย
โอ้โห
แล้วก็ทำสีแฟชั่นผมชาย
อ่า
แล้วก็บริการล่าสุดนะครับผมสำหรับท่านผู้ชายคนไหนที่อยากจะนวดหัวผ่อนคลายนะครับผมทำงานหนักๆเหนื่อยๆนะครับเครียดกับลูกน้องเครียดกับที่ทำงานนะครับผมสามารถมานวดหัวผ่อนคลาย
อืม เฮ้ย
ที่
อันนี้น้ำมันสนใจอ่างั้นเดี๋ยวลองเดี๋ยววันนี้ขอลองเลย
นี่ได้ โอเค วันนี้ โอเคได้เลยครับเดี๋ยวให้น้ำมันลองได้เลย
แล้ว feedback จริงๆนะถูกใจไม่ถูกใจพูดตรงๆนะ
อ่ะโอเคตามนั้นเลยครับเอาที่เอาความรู้สึกน้าบ้านพูดไปเลย
โอเค ป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลองนวดกันดีกว่าครับ ตอนแรกที่พี่อาร์มบอกว่าเพลินเนี่ยโห นึกไม่ออกจริงว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าพอเอาจริงๆอ่ะเมื่อกี้ นึกว่าหลับเลยนะ เข้าใจเลยว่าถ้าเกิดว่าระหว่างวันแล้วแบบเครียดๆไม่เมื่อยนะโหเด็ดมากอ่ะเดี๋ยวไปต่ออีกหนึ่ง station ครับ โอ้โห
เป็นไงบ้างครับน้าบ้านวันนี้
นิ้ง เพลิน
หลับไปกี่ตื่นแล้ววันนี้
หลับไปประมาณหนึ่งตื่น
<laughs> โอ้ฟินเลย
คุณผู้ชม เข้าใจเลยว่าแบบถ้ามีเวลาไม่เยอะแล้วอยากจะผ่อนคลายเนี่ยเอ้ยมาร้านตัดผมก็ได้ด้วยอ่ะ
ครับก็บางทีอยากจะผ่อนคลายนอนพักสายตาเนี่ย
เออ ครับ
นวดฟินๆไปก่อน
เนาะ
อืม
อ่ะเราเห็นทุก service เราเห็น แอล ซี ดี ที่น่าสนใจไปแล้วเดี๋ยวเบรกสุดท้ายนี่จะให้อาร์มฝากร้านดีกว่าครับ
ก็สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่มีร้านประจำนะครับผมแล้วก็ยังหาร้านตัดผมที่ถูกใจยังไม่ได้นะครับผมผมก็แนะนำนะครับผมให้ร้านตัดเพลินครับเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับผมก็สาขาที่ใกล้สุดนะครับใกล้สาขาไหนก็ไปสาขานั้นได้เลยหางดงแม่เหี่ยหรือว่าสาขาอินทาวน์นะครับทางเข้ากรุงโฮเซลนั่นเองนะครับผมใกล้สาขาไหนก็ไปใช้บริการได้เลยครับผม
เอาละครับเดี๋ยวเราจะปิดเบรกกันสองคนก็ดูจะเหงาไว้เนาะเรามีเพื่อนๆรออีกแก๊งใหญ่เดี๋ยวเราไปปิดพร้อมๆกันตอนนั้นแหละครับ
อ่า บ๊ายบายครับ